สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการจับฉลากมอบรางวัลให้แก่แฟนตัวยงหรือ Top Fan Page ของ Facebook โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ค่ะ สำหรับในวันนี้ ดิฉันนางสาวเพียงตะวันชูรัตน์ทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมแฟนตัวยงหรือ Top Fan กับทางเพจ Facebook กับทางโรงพยาบาลบางปะกอก 3 มาก ๆ เลยนะคะ โดยการที่จะเป็นแฟนตัวยงนั้นไม่ยากเลยค่ะ เพียงเป็นผู้ติดตามค่ะ ที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุดบนเพจ Facebook ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วม ทั้งการกดถูกใจ หรือกดแสดงความรู้สึก แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ รวมทั้งแชร์โพสต์ คุณอาจมีสิทธิ์ได้รับเครื่องหมายแฟนตัวยง ซึ่งระบบของ Facebook จะเป็นผู้กำหนดมอบสัญลักษณ์แฟนตัวยงค่ะ ซึ่งจะเป็นรูปเพชรนะคะ ขึ้นอยู่บนชื่อของคุณ เวลาโต้ตอบกับเพจค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นแฟนตัวยงของเพจโรงพยาบาลบางปะกอก 3 ต้องกดไลค์รัวๆให้กันได้เลยนะคะสำหรับกิจกรรมจับสลากมอบของรางวัลในวันนี้ค่ะ แน่นอนว่าสงวนสิทธิ์ให้กับแฟนเพจ และสำหรับผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวประกันสังคมของโรงพยาบาลบางปะกอก 3 เท่านั้นนะคะ และในวันนี้ค่ะ เรามี Top Fan ที่ได้แสดงความเป็นแฟนตัวยง โดยพิมพ์ข้อความคำว่า Love BPK3 กันเข้ามารวมทั้งสิ้น 47 ท่านค่ะ โดยของรางวัลที่เราจะแจกกันในวันนี้นะคะ มีทั้งสิ้น 29 รางวัล เพราะในปีนี้ค่ะ โรงพยาบาลบางปะกอก 3 ของเราครบรอบ 29 ปีนั่นเองค่ะ เรามาดูของรางวัลกันสักนิดดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากรางวัลใหญ่ที่สุดกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ Gift Voucher แพ็กเกจตรวจสุขภาพ Normal Health 1 มูลค่า 2,450 บาท เราแจกเลยค่ะ 1 รางวัล และรางวัลต่อมานะคะ จะเป็น Gift Voucher วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แจกให้อีก 2 รางวัลค่ะ และต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ หมอนหัวใจน้องมีชื่อด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องใจรักแจกอีก 11 รางวัลค่ะ และนอกจากหมอนสุดน่ารักตัวนี้แล้วนะคะ เรายังมีกระบอกน้ำน้องใจรักแจกให้อีก 5 รางวัลค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีกระเป๋าเดินทางอเนกประสงค์นะคะ แจกให้อีก 10 รางวัลค่ะ รวมทั้งสิ้นของรางวัลของเราในวันนี้นะคะ ทั้งหมด 29 รางวัลค่ะ และในตอนนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะกอก 3 ก็ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้จับสลากรางวัลของเราในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนายแพทย์พิธานวงศ์ธนพรเลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะกอก 3 ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้บริหารของเราได้กล่าวทักทายและพูดคุยกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่มีเชิญผมมาในเป็นเกียรติในงานนี้นะฮะขอแสดงความยินดีกับแฟนตัวยงทุกท่านนะครับที่ได้มีสิทธิ์ในการจับฉลากตรงนี้ทั้งหมด 47 ท่าน
ใช่ค่ะ
เนาะโอเคก็เป็นไปได้ก็อยากให้ได้ทุกคนได้รับรางวัลนะ แต่ว่าตามกติกาจะมีทั้งหมด
29 รางวัล
29 คนนะ29 ท่านที่จะได้รับรางวัลตรงนี้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้รางวัลก็อย่าเสียใจไปนะครับเราคงจะมีกิจกรรมอย่างนี้มาอีกเนาะ ก็ขออนุญาตพูดถึงโรงพยาบาลบางปะกอก 3 นี้นะครับเราจัดโครงการนี้ก็เพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านที่มาเลือกเป็นครอบครัวประกันสังคมกับเรานะครับเราสัญญาว่าเราจะขยายการบริการ ของการรักษาการดูแลสุขภาพให้กับคุณทุกท่านที่อยู่ใน โรงพยาบาลของเราให้มากขึ้นนะครับปีนี้เราขยายสิทธิ์นะครับผู้ประกันตนถึง 150,000 คนนะครับแล้วเราจะเพิ่ม การบริการอีกมากมายมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเปิดบริการ ไตเทียมนะครับศูนย์เคมีบำบัดนะครับแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆรวมทั้งคนที่ยังไม่ได้สิทธิประกันสังคมก็สามารถมาดูแลตรงส่วนนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเด็กหรือคลินิกต่างๆนะครับคลินิกดูแลสุขภาพทางกายทางใจก็มีนะครับก็หวังว่าโรงพยาบาลบางปะกอก 3 จะเป็นที่พึ่งให้กับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับที่มาเลือก ใช้บริการกับเรานะครับก็อย่างที่เรียนไปสักครู่นะฮะในตรงนี้เราก็ขอให้เป็นแค่กิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เราจะทำด้วยกันไปอีก เยอะๆนะครับจะมีโครงการที่สนุกกว่านี้
ใช่ค่ะอาจารย์ให้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะคะ
นะ โอเคครับ
ต้องไม่พลาดเลยนะคะ เพราะว่าข่าวสารและบริการดีๆจากโรงพยาบาลบางปะกอก 3 มีอัปเดตมากมายจริงๆค่ะ โดยเฉพาะในปีนี้นะคะ แค่สิทธิผู้ประกันตนก็มีมากกว่า 30 รายการ ทั้งนี้ค่ะยังมีแพ็กเกจสุขภาพอีกมากมายค่ะ ที่ครอบคลุมทั้งในเรื่องของการตรวจสุขภาพ การคัดกรองโรคนะคะ รวมถึงวัคซีนป้องกันโรคต่างๆค่ะอาจารย์ แน่นอนเลยค่ะว่าเพียงแค่ทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดถูกใจ กดเพิ่มเพื่อนทางโซเชียลมีเดียกับโรงพยาบาลบางปะกอก 3 ไว้นะคะ ทุกท่านก็จะทราบถึงบริการดีๆของโรงพยาบาลเราค่ะ และในตอนนี้นะคะ ก็มาถึงช่วงเวลาที่ท่านผู้ชมทุกท่านกำลังรอคอยแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำการจับสลากค่ะ เพื่อมอบของรางวัลให้แก่ Top Fan ตัวยงของโรงพยาบาลบางปะกอก 3 กันเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มจับสลากเพื่อหาผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัล กระเป๋าเดินทางอเนกประสงค์ของเราเป็นจำนวน 10 รางวัลนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์เป็นผู้จับสลากครั้งนี้ได้เลยค่ะ
3ครบแล้ว
โอเค อันนี้รางวัลแรกเดี๋ยวหนูให้อาจารย์ประกาศนะคะ
ขออนุญาต คุณอ้อชดานะครับ
อ่า
คนแรก ยินดีด้วยนะครับ คุณอ้อชดา จะมีทีมงานเราติดต่อกลับไป
ใช่ค่ะ อาจจะให้ยืนยันตัวตนนะคะอาจารย์ใช่ไปรางวัลต่อไปกันได้เลย
เป็นกระเป๋าไปนี้เนาะ คุณวันทิตาเทศทองครับ คุณเจสซี่ NBSS คุณวนิสาแจงครับ คุณกู๊ดเดย์สรัญญาครับ คุณ เมปัทมาวันนะครับเมปัทมาวัน ขออภัยถ้าออกเสียงไม่ถูกนะครับ ท่านต่อมาอันนี้อ่านออกแน่นอนครับ คุณเปรมกุศลครับ ภาษาไทยยินดีด้วยนะครับ นุบุมก้าปสรู นะฮะ ออกเสียงผิดแน่นอนนะครับ แต่ตามนี้นะฮะ ต่อมา ทิติมาจูนครับคุณทิติมาจูน ท่านสุดท้าย ของรอบนี้เนาะ คุณกิติกร KL นะครับ
โอเค ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ และสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ คือกระบอกน้ำลายน้องใจรักนะคะ ตัวนี้จะได้ทั้งหมด 5 รางวัลค่ะอาจารย์ เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนจับรางวัลให้เลยนะคะ โอเค5รางวัลนะคะ
กระบอกน้ำเนาะ เก็บไปก่อนขออนุญาต คุณแน่นาฏสนิสารนะครับสนิสพันธ์ นาฏ คุณพิสมัยเต่าทองครับ คุณยาวิถา ครับ ข้างหลังน่าจะเป็นโค้ดลับนะฮะ คุณสร้อยจูโน่ครับ เนาะ คุณวนิดาบุญลาภครับ
ได้ผู้โชคดีที่ได้รับกระบอกน้ำน้องใจรักไปเรียบแล้วนะคะ ไปกันต่อที่หมอนน้องใจรักอีก 11 รางวัลได้เลยค่ะ
โอ้11 รางวัล
หรือว่าเราหยิบแล้วเราประกาศเลยดีไหมคะ อย่างนี้อาจารย์เอานี้ก่อนเลยค่ะหรือว่าหยิบแล้วประกาศเลยดีกว่า ท่านแรกเลยนะคะ
คุณป้าหญิงลาวครับ
โอเคอาจารย์
คุณน้องเลโก้ครับ
คนที่3
คุณดาววิพดาครับ
คนที่4
คุณสมคิด ตาเกลือครับ
คนที่5นะคะ
คุณแม่อ้วนกับน้องเนเน่นะครับ
คนที่6ค่ะ
คุณบุษราพร พุ่มทีนฮะ
คนที่7ค่ะ
เฮ้ย โทษที คุณพี่นัทเลิฟนะครับ
คนที่8ค่ะ
คุณยิ้มแย้มแจ่มใสโชคดีจะมาหา
คนที่9ค่ะ
คุณพัชรวรินทร์นะครับ พัชรวรินทร์
คนที่10ค่ะ
คุณศรีสยมชูพันธ์ครับ
คนที่11ค่ะ
คุณ อัญรัตน์พรหมมาครับ
โอเคค่ะอาจารย์และแล้วนะคะก็มาถึงรางวัลที่เชื่อว่า หลายๆท่านกำลังรอคอยค่ะเรามาลุ้นกันค่ะว่ารางวัล Gift Voucher วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่2รางวัลจะเป็นของใครมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กี่รางวัลสองรางวัลนะ
2รางวัลค่ะอาจารย์ ท่านแรกนะคะ
คุณสายฝนเลไลครับ
ท่านที่2
คุณแหวนเพชรแหวนทองครับ
ยินดีด้วยนะคะ และสำหรับรางวัลใหญ่ที่สุดของเราในวันนี้นะคะจะเป็น Gift Voucher Package ตรวจสุขภาพ Normal Health 1 มูลค่า 2,450 บาท 1 รางวัลจะเป็นของท่านใด ต้องมาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการของเราจับสลากรางวัลใหญ่กันได้เลยค่ะ 1 รางวัลเท่านั้นนะคะ
สีเดียวกับ
สีเดียวกับชุดเลยค่ะอาจารย์
ของโรงพยาบาลเลย คุณ พิชานุ่นตันประเสริฐครับ
ยินดีด้วยนะคะ และในตอนนี้นะคะเราก็ได้จับสลากมอบของรางวัลรวมทั้งสิ้น 29 รางวัลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอให้ผู้โชคดีทุกท่านค่ะ เตรียมส่งข้อความยืนยันเข้ามาทาง inbox ของเพจโรงพยาบาลบางปะกอก 3 ได้เลยนะคะ และทางเพจของเราจะมีการประกาศรายชื่อผู้โชคดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งทางหน้าเพจนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 29 ท่านนะครับที่ได้รับรางวัลตรงนี้ไปนะครับก็ท่านอื่นๆก็มาจอยกันได้นะครับหวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะครับแล้วเราจะมีรางวัลมาแจกให้ ส่วนวันนี้เนี่ยเนื่องในวัน ตรุษจีนนะครับ ก็อยากจะอวยพรทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทั้งเรื่องของกิจการการค้าการทำงานต่างๆ ให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ กิจการรุ่งเรือง แต่สิ่งสำคัญสุด เรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ทางบางประกอบ3เราเป็นผู้ดูแลนะครับ เนื่องจากเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็เราจะดูแลกันดีๆ ยาวๆตลอดไปนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในวันตรุษจีนปีนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ
ครับ
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เราขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันในการถ่ายทอดสดครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ